ยังอยู่ด้วยกันนะครับใน Channel V THaiLanD I am SIAM by Nokia Music นะครับผมและตอนนี้นะครับผมเราจะพร้อมแล้วในการที่จะได้ฟังเพลงจากพวกเขา
พร้อมแล้ว
The Star
The Star
ซึ่งวันนี้นะครับวุ้นเส้นครับเห็นบรรยากาศไหมฮะโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราเปิดให้แฟนคลับเนี่ยนะครับ
ใช่ เข้ามาอยู่ในสตูดิโอเยอะแยะขนาดนี้นะคะ อบอุ่นมาก
ใกล้ชิดอย่างนี้เลยนะฮะขอเสียงอีกทีหนึ่งได้ไหม
ๆเลย
นี่อย่างคลับของเราเห็นไหม The Star เนี่ยนะครับเราก็ต้องแบบมีโอ้โหพรมแดงนะครับขึ้นก้าวขึ้นไปถึงดวงดาว
พรมแดง แล้วคืออะไรเงินเงินอะ
อะไรนะ
ดาวเหรอ ดาว
อันนั้นไข่ปลา
อย่า อย่าพูดถึง
อะไรนะครับไข่ปลาไข่ปลา
ใครปะ ดาวดาวถูกแล้วนะคะ
เป็นดาวเป็นบรรดาดวงดาวที่เราจะต้องขึ้นไปให้ถึง
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะศิลปินคนแรกก็พร้อมแล้วนะคะขอเสียงให้กับน้องกิ่งค่ะ
ครับ
ไม่ว่ารักเธอแค่ไหน ก็คงไม่ได้คำว่ารัก เมื่อเธอมองว่าฉันไม่ใช่คนที่ต้องการในใจ ส่วนเขาไม่ทำอะไร ก็ได้ความดีคือเพราะวันนี้เขามาใหม่คนที่ไม่ใช่อย่างฉัน มีแต่เพียงคนเดียว อยากหยุดตัวเองไว้ให้ลืมเธอสักที เมื่อใจเธอวันนี้เห็นฉัน ไม่เหมือนเก่า ทุกอย่างเป็นเรื่องน่าเบื่อไม่มีเหลือเรื่องของเรา ผู้หญิงซึมเศร้า เข้าใจและพอรู้ตัว คนที่เธอเบื่อแล้วทุกอย่าง จะมีทางดูดีขึ้นไหม ทำอะไรคงได้แค่คำว่ารบกวน คนที่ให้เธอแล้วทุกสิ่ง คงไม่เหลือความน่าค้นหา เมื่อเธอพูดออกมาว่าฉันไม่ใช่ อีกต่อไป ไม่ว่ารักเธอแค่ไหน ก็คงไม่ได้คำว่ารัก เมื่อเธอมองว่าฉันไม่ใช่คนที่ต้องการในใจ ส่วนเขาไม่ทำอะไร ก็ได้ความดีคือเพราะวันนี้เขามาใหม่คนที่ไม่ใช่อย่างฉั นมีแต่ผิดคำเดียว คงผิดที่ใจฉัน ไม่เคยลืมได้ลง และยังคงไปคาดหวังคิดรั้งความผูกพัน ไม่ยอมไม่คิดเข้าใจว่าเธอเจอแล้วคนที่ฝัน คนที่สำคัญกว่าฉันที่ไม่คู่ควร คนที่เธอเบื่อแล้วทุกอย่าง จะมีทางดูดีขึ้นไหม ทำอะไรก็ได้แค่คำว่ารบกวน คนที่ให้เธอแล้วทุกสิ่ง คงไม่เหลือความน่าค้นหา เมื่อเธอพูดออกมาว่าฉันไม่ใช่ อีกต่อไป ไม่ว่ารักเธอแค่ไหน ก็คงไม่ได้คำว่ารักเมื่อเธอมองว่าฉันไม่ใช่คนที่ต้องการในใจ ส่วนเขาไม่ทำอะไร ก็ได้ความเข้ามาใหม่คนที่ไม่ใช่อย่างฉันมีแต่ผิดคนเดียว คนที่ไม่ใช่ มีแต่ผิดคำเดียว
อ่ะก็เดี๋ยวยังมีอีก4คนรออยู่นะคะ แต่ว่าคนต่อไปเนี่ยคือแบบว่าแค่หายใจแค่ขยับนิดเดียวก็แบบมีเสียงกรี๊ดแล้วนะ อยากฟังหรือยังคะ เพลงอะไรนะคะ <laughs> โอ้โหตอบแบบว่าประสานเสียงไพเราะมากๆเน่เดี๋ยวต้องช่วยกันร้องด้วยได้ไหมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสบายด้วย
อยู่แล้ว
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปพบกับฟุกค่ะ
ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ LILOVEYOU ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับแขกรับเชิญด้วยนะคะ ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะ